ผมอยากเปิด raid หลัง6โมงอ่ะทุกคนมันเป็น raid ประจำผมที่แห่งนี้นะณจุดนี้ผมเปิด3ฟองแรกได้ชาโดรองเท้า Crusader 2อันนะครับ เฮ้ย เยี่ยฟองแรกเท้ามา ใน3ฟองอ่ะณที่แห่งนี้นะครับร้านฮัมโบรับบินแลบตั้งแต่ตี้เล็ก60เป็นต้นไปและปาร์ตี้ใหญ่83การันตีการฆ่ากว่า 7,200 ตัวโปรตอนนี้ตี้เด็กต่อตี้ใหญ่มีราคาพิเศษนะครับก็ต้องบอกว่า main knight อย่างเราเนี่ย Shadow Knight นะเราจะพลาดคอนเทนต์นี้ไม่ได้นะครับแล้วก็นี่สิ่งที่เราต้องการนะฮะมันมาแล้วมาค่อยๆเปิดนะครับมีคนเปิด raid 6โมงได้เสื้อ knight ไปแล้วครับ 10ฟองแรกต่อ มืออะไรกูจะดีใจทำไมวะมันเป็นมือฟิสิกส์แม่งเอ้ยมันต้องเป็นเสื้อกับรองเท้าดีวะคนดีใจอ่ะ ไอ้23ฟองเว้ย ได้แล้วรีตัวก่อน โอ้ยเฮ้ยเอ้ยเป็นเด่น
สมน้ำหน้า
แต่ใน10ฟองก็ชาโดมาแล้วนะอีก13ฟอง10ฟอง มาหน่อยเถอะมาโอ้โห เสื้อตัดหน้ากูอีกแล้ว รัวสัก8ฟองเลยนะรอบนี้รัว8ฟอง จบครับนะครับสำหรับ100ฟองแรกนะฮะ100ฟองแรกต้องบอกว่าผมไม่รู้ว่า rate ผมดีหรือเปล่าว่า100ฟองแรกเนี่ยได้เสื้อไนท์มาแล้วก็ได้เป็นฟิสิกส์นะครับมือแล้วก็สร้อยคออีลูออกไปแล้วเอาหนึ่ง โอ้โห โอ้โห pendant ขายไปแล้ว50ฟองนะฮะได้แค่ pendant มา1อันใช่ไหม
<laughs> เป็นไง
2ตัวแล้วเว้ย152 ฟองนะครับสรุปก่อน152 ฟองได้เสื้อไนท์มา2นะครับได้มือฟิสิกส์1แล้วก็ได้สร้อยนะครับฟิสิกส์มาอีก2ตอนนี้เราขาดรองเท้าในอีก148 ฟองฝากกดไลค์หน่อยทุกคนขอกำลังใจหน่อยนะฮะคุณไคโตะบอกว่าไป3 4ไป ไป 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 ไม่เอ๋ยมันไปจริงว่ะ
What? What the fuck?
โอ้โหสัตว์ โอเคสัตว์ไม่บอสณแห่งนี้ที่พักจิตณแห่งนี้ที่พักใจ100 ฟองสุดท้ายเฮงเฮงของดีๆสาธุสาธุสาธุ
เหมือนมึงเหวออะ
8 ฟองไม่รู้ว่าใครสังเกตหรือเปล่านะว่าผมจะได้เมืองละชิ้นหรือเปล่าผมไปอามาเสือผมได้1ชิ้นใช่ไหมผมไปเกาะหัวใจผมก็ได้1ชิ้นแล้วนี้ผมไปอโยธยาผมได้1ชิ้น โคตรลุ้นเลยนะ เมืองนี้ไม่ถูกโฉลกกับผม30 ฟองสุดท้ายเปิดนะครับค่อยๆเคาะนะแต่จะเปิดจนหมดละรอบนี้10 ฟองสุดท้ายนะครับสาธุ ไอ้เหี้ยเอ้ยไม้บอสไม่ขัดลาบกูอีกแล้ว หมด โอเคสัตว์ได้ขายแม่งเลย นะครับสรุป300ฟองนะครับสรุป300ฟองเนี่ยได้เสื้อไนท์มา2นะครับรองเท้าไนท์1นะครับแล้วก็มือฟิสิกส์แล้วก็สร้อยฟิสิกส์นะครับแล้วก็ไปสุ่มการันตีอ่ะได้เป็นมัฟมุดมานะวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยขอให้โชคดีนะครับสำหรับใครที่เปิดไข่นะ